สวัสดีครับ อยู่กับก๊อตรถไถซิ่งครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งความวุ่นวายฝนตกครับ เมื่อกี้ก็ดันตูดสองสามคันนี่ละ 175 คันหนึ่งนี่ละ มาแล้วครับ เย้ โอ้ ฝนตก ดินก็ดินเหนียว เปียกแน่ ดากปัดครับรุ่นนี้ คันใดบ่มีดอกยางนี่ โอ้ ระวัง เบิ่งรอบนี้ ถอยหลังมาเด้อ ดินเต็มฝาท้ายอยู่ มันบ่ลงเด้นี่ โรยไปเลย โรยนำทางไปเลย ออก ถอยหลังดู ถอยหลังมาเลย เบิ่ง 115 ก็สิแล่นให้เบิ่งนี่ ข้อยได้ไปดันอยู่หม่องใดอยู่นี่ มันเลื่อนข่อยจมอีกนะแม่วะ <laughs> เทนี่ก็ได้นี่ มาต่อนี่ไป อย่าให้จมนะ บ่ดันเด้อบัดนี้ ฮะ เจ้ว่าสิหักโลสองเที่ยว คือสิบ่จมดอก <laughs> เอาเร็ว โอ้ นี่ครับ ฝนตกครับ เท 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 บ่คือดอก โว้